นะครับก็สวัสดีนะครับกลับมาพบกับผม P.PRAROP ศูนย์ติวราชการพัทลุงนะครับ ซึ่งในแต่ละวันผมก็จะมีในส่วนของ ข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการสอบบรรจุเข้ารับราชการนะครับตลอดจน แนวข้อสอบแล้วก็ เนื้อหาสรุปต่างๆนะครับมาพูดคุยให้กับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบบรรจุเข้ารับราชการกันอยู่ได้รับชมรับฟังกันสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับก็คงจะหยิบยกเรื่องความรู้ทั่วไปนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นที่ฮือฮานะครับของ สื่อมวลชนทั่วไปนะครับก็เห็นพาดหัวข่าวกันเกือบทุก สำนักข่าวนะครับนั่นก็คือเรื่องของการขยายกรอบในการบริหารหนี้สาธารณะนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไป ดูเนื้อหากันนะครับอย่าลืมคนที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วถ้าเห็นว่าคลิปที่ทำไปนะครับมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้แก่กัน เรามาดูกันที่ในส่วนของราชกิจจานุเบกษานะครับ ลงวันที่ 28 กันยายน 2564 นะครับวันนี้คือวันที่ 28 กันยายน 2564 นะครับเพิ่งลงในราชกิจจานุเบกษาในวันนี้ ประกาศคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐนะครับเรื่องกำหนดกรอบในการบริหารหนี้สาธารณะฉบับที่ 2ฉบับที่ 2 แปลว่ามันเคยมีฉบับที่ 1 มาแล้วนะครับฉบับที่ 1 นั่นก็คือเมื่อปี 2561 นะครับเคยมีการประกาศออกมาแล้ว แล้วทีนี้นะครับไอ้คณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐเนี่ยเป็นใคร คณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐนี่ก็คือเป็นคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นนะครับตามพรบ วินัยการเงินการคลัง ทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับพ.ศ. 2561 ซึ่งในมาตราที่ 11 เขาจะ เขียนถึงคณะกรรมการชุดนี้เอาไว้นะครับเนี่ยคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐ ในมาตราที่ 10 นะครับ ให้มีคณะกรรมการคณะหนึ่งเรียกว่า คณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐ โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นรองประธานกรรมการ ปลัดกระทรวงการคลังเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติผู้อำนวยการสำนักงบประมาณและก็ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นกรรมการ ตรงนี้ก็คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการวางแผนและก็เรื่องของงบประมาณเรื่องของการคลังนะครับ จะเป็น คณะกรรมการร่วมกันอยู่แล้วคณะกรรมการชุดนี้มีหน้าที่อะไรบ้างก็มีหน้าที่ตามมาตราที่11นะครับให้คณะกรรมการมีหน้าที่ดังต่อไปนี้นะครับ 1. กำหนดวินัยการเงินการคลังเพิ่มเติมจากที่บัญญัติไว้แล้วในพระราชบัญญัตินี้หรือในกฎหมายอื่น เพื่อให้หน่วยงานของรัฐถือปฏิบัติโดยไม่กระทบต่อความเป็นอิสระในการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐ 2. จัดทำและทบทวนแผนการคลัง ระยะปานกลาง 3. เสนอแนะแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับ การงบประมาณการจัดเก็บรายได้การบริหารหนี้ สาธารณะ การบริหารทรัพย์สิน และปัญหาอื่นที่เกี่ยวข้องกับการเงินการคลัง 4 เนี่ยตัวสำคัญเลยนะครับ กำหนดสัดส่วนงบประมาณรายจ่ายงบกลางรายจ่ายเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นสัดส่วนงบประมาณเพื่อการชำระหนี้ภาครัฐสัดส่วนการขอหนี้ผูกพันงบประมาณรายจ่ายข้ามปีงบประมาณสัดส่วนการขอหนี้ผูกพันเกินกว่าหรือนอกเหนือไปจากที่กำหนดไว้ ในกฎหมายว่าด้วยงบประมาณ และสัดส่วนตามที่กำหนดไว้ในมาตราที่ 50 นี่คืออำนาจของคณะกรรมการนะครับอำนาจของคณะกรรมการ ทีนี้เรากลับมาดูกันต่อในประกาศนะครับทางด้านขวามืออาศัยอำนาจตามความในมาตรา 11 วงเล็บ 4 ก็คืออำนาจของคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐเนี่ยนะครับที่กำหนด เรื่องของสัดส่วนงบประมาณเพื่อการชำระหนี้สัดส่วน การขอหนี้ผูกพันตรงนี้นะครับ ประกอบ กับมาตราที่ 50 ทีนี้เราไปดูที่มาตราที่ 50 กันต่อนะครับ มาตราที่ 50 ก็กำหนดไว้ยังไงบ้าง ให้คณะกรรมการก็คือคณะกรรมการ นโยบายการเงินการคลังของรัฐเนี่ยนะครับกำหนดสัดส่วนดังต่อไปนี้เพื่อใช้เป็นกรอบในการบริหารหนี้สาธารณะ สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศก็คือสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP สัดส่วนภาระหนี้ของรัฐบาลต่อ ประมาณการรายได้ประจำปีงบประมาณสัดส่วนหนี้สาธารณะที่เป็นเงินตราต่างประเทศต่อหนี้สาธารณะทั้งหมด สัดส่วนภาระหนี้สาธารณะที่เป็นเงินตราต่างประเทศต่อรายได้จากการส่งออกสินค้าและบริการ สัดส่วนอื่นๆที่คณะกรรมการเห็นสมควรเพราะฉะนั้นนะครับในประกาศคณะกรรมการฉบับนี้ก็คือ ตาม มาตรา 11 วงเล็บ 4 ใช้อำนาจตามมาตรา 11 วงเล็บ 4 ประกอบกับมาตรา 50 นี้ก็คืออนุ 1 ตรงนี้นะครับสีเขียวตรงนี้ และมติคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐในการประชุมครั้งที่ 1/2564 เมื่อวันที่ 20 กันยายน 2564 จึง ยกเลิกความในวงเล็บหนึ่งนะครับของประกาศคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐเรื่องกำหนดกรอบในการบริหารหนี้สาธารณะพ.ศ. 2561 และให้ใช้ความต่อไปนี้แทน ในวงเล็บหนึ่งตรงนี้นะครับก็คือว่าเขาบอกว่าให้สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศต้องไม่เกิน60%นั่นเองนะครับเมื่อปี 61 แต่พอมาปี 64 ในวงเล็บหนึ่งก็คือสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ หรือ GDP นะครับต้องไม่เกิน70%ก็คือขยายหนี้ นะครับขยายฐานหนี้มันกว้างออกไปอีกถึง70%นะครับเพราะว่าณปัจจุบันนี้มันก็ ไปเอาที่ 60 61 แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรากู้เงินมาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหา โควิดนะครับกันเยอะมาก นะครับ ถึงแม้จะเป็นการกู้ในประเทศก็ตามแต่มันก็คือหนี้ นะครับมันก็คือหนี้ที่จะต้องชำระคืนพร้อมดอก นะครับ และตอนนี้นะครับเนื่องจากว่ามันจะกลายเป็นการผิดต่อ ประกาศคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐในปี 2561 ดังนั้นปี 2564 คณะกรรมการจึงมากำหนดกรอบใหม่ขยายฐานจาก 60 ไปเป็น 70 เรียบร้อยแล้วณปัจจุบันนี้นะครับทั้งนี้ให้มีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 60 กันยายน ตั้งแต่วันที่ 20 กันยายน พ.ศ. 2564 เป็นต้นไปนะครับ เราประกาศกันในวันที่ 28 กันยายนแต่มีผล นะครับมีผล ในวันที่ 20 กันยายน 2564 ประกาศณวันที่ 22 กันยายน 2564 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คือพลเอกประยุทธ์นะครับลงนามในประกาศวันที่ 22 แต่บอกว่าให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 20 ก็คือย้อนหลังกลับไป ถึงวันที่ 20 นะครับแล้วก็มาลงในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 28 นะครับมี 20 22 และก็ 28 ตัวเลข อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจใน ตอนนี้นะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประเด็นที่เอาไปใช้ในการออกข้อสอบได้อย่างแน่นอน ก็รับชมรับฟังแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ